สามอันดับราศีดวงดีเดือนมิถุนายน อันดับสามนะครับในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยต้องยกให้ผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับเพราะว่าราศีมีนนั้นเนี่ยเป็นราศีที่ดวงดาวการเงินเนี่ยแข็งแรงนะครับถ้าเน้นในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของรายได้ที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับรวมไปถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีโชคในเรื่องของได้รถยนต์คันใหม่ได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะครับราศีมีนเนี่ยจัดว่าเป็นอันดับที่สามนะครับของในเดือนมิถุนายนนี้ครับ และสำหรับอันดับที่สองนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลครับชาวราศีตุลนั้นนะครับเน้นหนักในเรื่องของชื่อเสียงความก้าวหน้าได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เป็นราศีที่จะมีโชคมาจากทางไกลด้วยนะครับถ้าหากคุณเน้นในเรื่องของธุรกิจการงานที่ติดต่อค้าขายจากที่ไกลๆต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับจะมีข่าวดีเข้ามานะครับแถมยังเป็นราศีที่ดวงความรักเนี่ยมีเสน่ห์ลงตัวมีความสุขสมหวังด้วยครับ และอันดับที่หนึ่งนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั่นเองครับต้องแสดงความยินดีกับราศีเมถุนด้วยนะครับพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นจากร้ายกลายเป็นดีโชคลาภก็มีเข้ามาการงานมีความก้าวหน้าการเงินแข็งแรงแถมความรักยังมีความลงตัวด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดีอันดับหนึ่งในเดือนมิถุนายนนี้เลยครับ